ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือส่องไอดีคนดังอีกแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเราจะมาติดตามคนดังนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีการกลับมาเล่นเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคนดังบางคนก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมาส่องไอดีคนดังระดับตำนานและระดับผู้ติดตาม10 ล้านเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าในปัจจุบันนะครับเนาะรหัสเขานะครับก็คือขายให้คนอื่นแล้วหรือเปล่านะครับหรือว่ายังเล่นอยู่นะครับหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วนะครับรหัสโหดๆประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเราจะไปส่องละกันนะครับเนาะของดีๆของพี่แบบว่าของฟรีๆนะครับเนาะที่เขารับมาหรือว่าของดีๆที่เขาเติมมานะครับหลักแสนหลักล้านเพชรนะครับก็เรียกได้ว่ามีแน่นอนนะครับเนาะและรหัสเขาจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเราต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราจะติดสนามนะครับเนาะเรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นโคนันเลยนะครับเป็นนักสืบกันไปเลยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะนะครับก็แจกตามคนดูเลยนะครับเนาะคนดู 10,000 ก็แจกนะครับเนาะเรียกได้ว่า300นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแจกตามคนดูแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเราไปส่องไอดีคนดังคนแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะคนแรกทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับเนาะก็คือ299 29352นะครับ71นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนใครเอ่ยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ GM Domo นะครับเนาะหรือว่าพี่ปิมคุงนะครับตอนที่มีแบบว่ารายการเสียบเฉียบนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับพี่ปิงคุงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับก็คือปัจจุบันนะครับเนาะก็ไม่ได้ออนนะครับเกือบเดือนแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับทุกคนก็ นี่เลยนะครับเนาะรหัสของเขานะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับไปติดทางด้านของ Roblox นะครับเนาะ map ได้ map หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนดูอยู่แล้วนะครับเนาะและพี่ชอบดูมากๆเลยนะครับกับรายการเชียบเฉียบกับพักสมองนะครับทุกคนมีคนได้ดูแล้วหรือเปล่านะครับเนาะรายการเชียบเฉียบกับพักสมองนะครับเรียกได้ว่าดีนะครับเนาะก็คือพี่เครียดนะครับไปดูยิ้มได้ทุกทีเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นใครเอ่ยนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ ID นี้นะครับทุกคนต้องรู้จักนะแน่นอนนะครับก็จะเป็นทางด้านของ หัวแคนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนหัวแคน MNJ TV นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของพี่หัวฟ้านะครับที่ทุกคนรู้กันนะครับ NMJ TV นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ MNJ TV นะครับเนาะสำหรับรหัสนะครับก็คือน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับหรือว่านานๆทีเข้ามา on นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า1เดือนนะครับเนาะเข้ามา on ไม่เกิน2ครั้งด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คืออีกหนึ่งตำนานละกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่พี่ชื่นชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ายุคนั้นนะครับเนาะก็คือสุดจริงนะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่เขานะครับเนาะกว่าจะเปิดหน้าได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะเอาแบบว่าจนเหงื่อแทบไหลเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของพี่ MNJ TV นะครับเนาะก็ถือว่ารหัสปัจจุบันก็มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยมากๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนต่อไปนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของใครเอ่ยนะครับเนาะก็คือพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาเจอนะครับในส่วนของมินตันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่มินตันสดค่ะนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของพี่มินตันนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าถามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือปัจจุบันพี่คิดว่าน่าจะมีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะแต่รหัสยังอยู่นะครับเนาะย้ำนะครับว่ารหัสไม่ได้ขายนะครับเนาะและยังอยู่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้า Free Fire เรากลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับเนาะก็น่าจะมีการกลับมาเหมือนเดิมนะครับกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า Free Fire ของเรานะครับน่าจะยุบไปตอนที่แบบว่ามีการแยกมือถือกับคอมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคนดังหลายๆคนที่เขา stream ผ่านคอมที่มันง่ายกว่านะครับเนาะและ stream ผ่านคอมนะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือแบบว่าง่ายกว่าแล้วก็สะดวกต่อการไลฟ์สดด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับมารวมกันนะครับเนาะถ้าเกมไหนเล่นผ่านคอมไม่ได้นะครับสตรีมเมอร์เขาจะเบี่ยงไปเล่นเกมอื่นเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของไอซ์บาร์เบอร์หรือว่าไอซ์บาร์บี้นะครับที่คนเรียกกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของไอซ์บาร์เบอร์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าไอซ์บาร์บี้หรือเปล่านะครับที่ทุกคนเรียกกันนะครับทุกคน ก็ถือว่าในปัจจุบันนะครับเนาะยังไม่ได้ขายสำหรับรหัสนะครับเนาะและไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับพูดง่ายๆก็คือรหัสไม่ได้ขายแต่ก็เก็บไว้นะครับทุกคนและมีโอกาสกลับมาเล่นแน่นอนนะครับทุกคนและต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนนี้นะครับเนาะกำลังฮอตในปัจจุบันเลยนะครับมีดราม่าตลอดเลยนะครับล่าสุดนะครับก็คือจะมีทางด้านของดราม่านะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเอา IShowSpeed เข้ามาในเมืองไทยนะครับเรียกได้ว่าปั่นกันทั้งเมืองไทยเลยนะครับก็เป็นทางด้านของ SPD นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าคลิปล่าสุดก็เป็นทางด้านของ IShowSpeed นะครับที่แบบว่ามีการเข้ามานะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับระดับคนดังนะครับเนาะเรียกได้ว่าระดับคนดัง10ล้านผู้ติดตามแน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้เราก็มาส่อง ID คนดังนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ID คนดังทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าแต่ละคนนะครับก็มีการเลิกเล่นไปแล้วนะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับมานะครับเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนและอยากให้ทุกคนกลับมามากๆเลยนะครับเพราะว่าคิดถึงมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะครับทุกการสนับสนุนนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับอันไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้สำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย